สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับไถด่านฝันร้ายถึง ยี่สิบขีดหนึ่งประกายแสง NuTty นะครับผม เราอยู่ในเกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ทีม ทีมที่ผมใช้แบบกด auto แบบ โคตร easy เรียกว่าแบบ ผมทำงานไปผมไถด่านไปแค่กด auto ครับ ปล่อยให้มันเล่นไปเลยนะครับ มาดูกันว่าทีมผมจัดไว้ยังไงผมไม่เล่นทีมเดทด้วยนะทุกคน ผมไม่ได้เล่นทีมเดทนะครับ เพราะผมไม่มีคริสพี่คริสนะครับ โอเค จะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปรับชมกันครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องการเติมเกม ร้านชั้นนำที่รับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights Re:BIRTH ทั้งถูกและคุ้ม ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์รับแพ็กฟรี หนึ่งแถม หนึ่ง และยังได้สะสมส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และยังมีช่องทางการเติมที่หลากหลาย ใหม่ ช่องทางการเติมผ่าน S Pay Later ที่นี่ที่เดียวต้องร้าน Richman Shop เท่านั้น
โอเค เดี๋ยวผมให้ดูตัวก่อนนะ แล้วหลังจากนี้ผมจะไปเก็บพวก สาม ดาวแต่ละด่านนะ นี่ผมก็นี่ฟาร์ม auto ก็คือได้ สาม ดาวมาเรื่อยๆนะ เออยกเว้นแบบด่านที่ลงท้ายด้วยศูนย์อ่ะ มันก็จะเป็น สอง ดาวที่ติดอยู่นี่เห็นปะนี่ ด่านที่ ยี่สิบ ยังได้ สาม ดาวเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูทีมของผมก่อนนะครับ ทีมของผมที่จัดครับเป็นทีมแบบนี้นะครับผมไถได้ตั้งแต่ฝันร้ายหนึ่งขีดหนึ่งยันยาวยัน ยี่สิบขีดสามสิบ ได้เลยครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยนทีมด้วย ผมผมย้ำตรงนี้เลย ผมไม่ต้องเปลี่ยนทีมเลยครับ ผมใช้ทีมนี้เลยครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแต่ละตัวนะ แต่ว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีแบบ ตัวขาดตัวเกินอะไร เดี๋ยวผมมาเสริมให้อีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะตัวแรกที่ทุกคนต้องมีนะครับยอนฮีนะครับยอนฮีนี้ต้องมีเลย แล้วก็มีคนถามว่า ซี สอง เนี่ยไปได้ไหม ผมบอกเลยนะว่าไปได้ครับ ไปได้จนถึง ยี่สิบขีดสามสิบ นะครับยอนฮี ซี สอง ไปได้ แต่ว่าถ้าจะให้ดี ซี สี่ ขึ้นไปนะครับผม ซี หก ได้จะโคตรดีเลยเพราะว่าผมเพิ่งมาไถด่าน ผมเพิ่งมาว่างไถด่านเนี่ยตอน ยอนฮี ซี หก เนี่ยแหละนะครับผมแล้วก็เซตที่ทำก็คือเซตคีนะ พลังโจมตีเวทเอาเยอะๆ อัตรา critical หนึ่งร้อยไปเลย แล้วก็ความเสียหาย critical เยอะๆ อันนี้คือ damage หลักของเราเลยนะครับ damage หลักของเราเลย แล้วก็อัพทุก skill นะครับผม เพราะว่ายอนฮีอ่ะ ถ้าเป็น ซี สอง ขึ้นไปแล้วมันจะตีธรรมดาสู่เป้าหมาย สอง คนนะครับผม มัน แรง มันแรงมากๆ ผมใส่เซตคีนะครับ แล้วก็เป็นแหวนอำนาจนะครับผม เซตก็จะประมาณนี้ เป็นอัตรา critical หนึ่งแถว ความเสียหาย critical หนึ่งแถวนะ แล้วก็พลังโจมตีทั้งหมด พลังโจมตีทั้งหมดพยายามให้ได้ stat ประมาณนี้นะครับผม พลังโจมตีเวทขอให้ใกล้ สี่พัน มากที่สุดนะ อันนี้คือแบบไถด่านแบบ ง่ายๆเลย มียอนฮีนะครับ ยอนฮีคือ damage หลักนะครับผมเห็นว่าว่าผมจัด position ให้ให้ตัวที่อยู่ตัวตำแหน่ง ห้า มีพลังโจมตีบวก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ตัวต่อมาครับ ตัว นี่เลยฮะ เมลคีนะครับผม เมลคีเนี่ยบอกเลยว่าผมไม่อัพ skill อะไรมาเลยนะครับ แล้วก็เป็นแค่ ซี สอง ด้วย ผมเพิ่งได้ ซี สอง มา ผมก็เลยเพิ่งมาว่างไถด่านด้วยนะครับผม เน้นพลังโจมตีเวทเยอะๆ แล้วก็ผลเข้าเป้าเยอะๆครับ เน้นแค่ สองค่านี้ แล้วก็ค่าบล็อกนะครับผม ผมใส่เป็นเซตบล็อกนะครับผม ใส่เป็นเซตบล็อกตรงนี้ นะครับแล้วก็เป็นแหวนตายเกิดนะแหวนคืนชีพนะครับบวกสี่เท่านั้นสี่ดาวบวกเก้านะครับเราเพิ่มปริมาณความเสียหายอันนี้ไม่ออฟลองไม่ต้องไปสนนะสนให้มันมีชุบขึ้นมาแล้วก็เอาตัวฮิวขึ้นมาให้มันไม่ตายแค่นั้นก็พอนะครับแนะนำว่าใส่บล็อกนี้บล็อกร้อยจะดีมากนะแล้วก็เน้นพลังโจมตีเวทกับเข้าเป้านะครับผมอันนี้คือเมลคีนะเมลคีเดี๋ยวเดี๋ยวผม set set ให้ดูว่ากด skill อะไรก่อนแต่ดูตัวละครไปก่อนนะนะครับผมตัวต่อมาครับวานเนซ่าครับวานเนซ่าเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เปลี่ยนเปลี่ยน position ได้แต่ว่าทุกคนน่าจะมีติด ไอ ดี ไว้นะครับผมวานเนซ่าเนี่ยสำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็น ไถด่านไต่หอหรือว่า พี วี พี นะครับแต่ช่วงนี้มันมีตัวมาแทนและอย่าง เอ่อ เอ่อเอลิเซียเนาะสำหรับ พี วี พี ทีมกายภาพเนาะแต่วานเนซ่าก็ยังใช้ได้ดีในทีมเวทนะครับทีมเวทเนี่ยเพราะว่า passive ของเขานะครับลดพลังป้องกันของศัตรูตลอดเวลา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะขี้โกงมากนะครับทำให้ยอนฮีตีแรงขึ้นเพราะว่ามันยืนเฉยๆ ยืนเฉยๆก็ชนะแล้วนะครับแล้วก็ skill อีก skill ที่สำคัญนะครับก็คือ skill นี้ครับ skill ที่ขจัด buff สองผลครับสมมุติว่าเจอด่านที่มันมีชุบตายเกิดอะ ด่านตายเกิดนะครับไอพายุราอูเนี่ยเจอแทโออะแทโอเกิดขึ้นมาใหม่ซัดอันนี้เข้าไปแทโอหายเลยครับแทโอตุยเลยเพราะฉะนั้นวานเนซ่าคือเป็นหนึ่งตัวที่สำคัญ ซี ศูนย์ ก็เล่นได้แต่ ซี สอง ก็ดีนะครับผมเพราะ ซี สอง มันจะขจัด ขจัด buff นั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันต้องใส่ตัวตายเกิดนั่นเองสำหรับการไถด่านนะแต่ของผมกด auto ก็คือมันกดให้เองนั่นแหละผมผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันถ้าเกิดกดมืออ่ะมันจะง่ายนะครับกดมือมันจะง่ายส่วนที่ผมทำไว้มันจะยังเป็นเซต พี วี พี อยู่นะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นเซต damage แล้วเพราะว่าจะเอาไปตีบอสเงายอนฮีนะครับ อันนี้คือไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นเซต เซตเข้าเป้าเฉยๆนะครับแล้วก็เน้นความเร็วความเร็วมาที่ แปดสิบห้า แต่จริงๆไม่ต้องทำตามผมนะเป็นเซตถึกก็ได้นะครับเซตบล็อกก็ได้นะครับเซตบล็อกเข้าเป้าก็ได้นะครับไม่ไม่ไม่ต้องสนตรงนี้นะครับแค่ขอมีตัวก็พอแหวนที่ผมใส่แหวนอมตะเพราะว่ามันจะได้ยื้อไปได้จนถึงรอบที่มีมอนตายเกิดนั่นเองนะครับผมเอลิเซียใส่เซตไหนเก่งสุดเดี๋ยวผมค่อยตอบนะเฟนดี้ขอทำคลิปก่อนนะครับเอาล่ะต่อมาครับลีน่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ดูเดี๋ยวมีให้ดูลีน่าครับลีน่าเป็นหนึ่งตัวที่สำคัญมากๆนะครับผมผมบอกเลยยิ่งทำ ซี หก ได้ยิ่งดีนะเพราะว่า skill auto ส่วนใหญ่แม่งชอบ skill นี้ใส่นะครับผมไอเสียงสะท้อนอันเล่าร้อนเนี่ย <laughs> auto นี่ถ้าเกิด ซี หก มันจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มลดป้องกันด้วยนะคือมันเยอะกว่าวาเนซ่าที่ยืนเฉยๆนะครับผมเนี่ยเพิ่มปริมาณความเสียหาย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยคืออัพทุก skill นะครับลีน่าลีน่าสำคัญที่จะตีพื้นฐานนะตีแล้ว heal นะครับผมอันนี้คือสำคัญสุดแล้วลีน่ามายืนเฉยๆนะครับ บอกเลยว่าตึงเซตที่ทำก็คือเป็นเซตเลือดนะครับเซตเลือดไปเลยเอาเลือดให้ได้เยอะที่สุดอันนี้มาที่ หมื่นสี่พัน เนาะจริงๆ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปจะดีมากๆนะครับลีน่าก็เอามาเอามาแค่นี้เลยเอามาแค่ตีแต่อัพทุก skill จะดีมากๆนะครับลองไปอ่านดูนะครับผมเพิ่มปริมาณความเสียหาย critical ตลอดเวลาด้วยเพิ่มผลต้านทานนะครับ ได้รับโล่ป้องกันตัวเองนะครับฟื้นฟู เอช พี เนี่ยโกงมากนะครับลีน่ายิ่งทำ C เยอะยิ่งดีนะครับผมผมบอกเลยว่าแนะนำไปที่ ซี หก ไปเลยก็ได้นะครับลีน่านี่ควรทำ ซี หก ทุก ไอ ดี นะผมบอกไว้เลยนะครับลีน่าทำมาไม่เสียหายแน่นอนตัวต่อมาครับตัวที่ทุกคนจะไม่มีนะครับก็คือคิริเอลนะครับคิริเอลเนี่ยความขี้โกงของมันเลยนะครับทำความเร็วให้ได้เจ็ดสิบเจ็ดนะมันสถานะมันจะคล้ายๆกับโคที่ต้องทำความเร็วให้ให้เจ็ดหารลงตัวได้สิบครั้งนะครับสิบเอ็ดครั้ง สิบเอ็ด เจ็ด ยี่ เจ็ดสิบเจ็ดนะครับผม เจ็ดสิบเจ็ดไม่พอแล้วก็ต้องทำอัตรา critical ด้วยแต่ผมใส่แหวนคีมาตรงนี้นะครับแล้วก็พลังโจมตีเวทแล้วก็ความเสียหายคีนะครับหรือไม่ก็เล่นเป็นตำแหน่ง sup ก็ได้เพราะว่า passive ของเขานะครับมันเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทตลอดเวลานะครับไม่ได้เพิ่มเป็น turn นะเพิ่มตลอดเวลาครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเมลคีกับยอนฮีจะเก่งมากๆถ้ามีคิริเอลอยู่นะครับแล้วที่สำคัญครับถ้าเป็น ซี สอง นะครับถ้าเป็น C พอดีของผมทำ ซี สอง ไว้เพราะเห็นผมเห็นอันนี้ครับอันนี้แหละครับ skill ที่ดาวหัวใจสิงห์เนี่ย ถ้าเกิดกำจัดศัตรูได้ จะบังคับให้ใช้งานต่อเลยนะครับก็คือยิงสองรอบแล้วไอ โควิดเมลคีมันจะทำงานซ้อนซ้อนขึ้นไปอีกเขาว่าหลังจากที่ตัวตายมันจะกระจายพิษใช่ป่ะมันกระจายกระจายโควิดเพราะฉะนั้นมันยิงตายไปตัวนึงอ่ะมันยิงตายไปอีกตัวนึงอ่ะโควิดกระจายสองรอบซ้อนนะครับคือแรงมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดถามอันนี้ผมไม่ได้อัพ skill มาเลยนะทำ status ประมาณนี้นะอันนี้อันนี้คือเซตคีนะครับผมถ้าถามว่าไม่มีคิริเอล เอาตัวอะไรมาแทนนะครับผมผมแนะนำ มีหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวที่เอามากันสถานะของของของด่านด่านนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเลือดไหลนะเจอลินอะไรอย่างเงี้ยเจอเอ้ยเจอเลเจอเลอย่างเงี้ยใส่ ใส่นี่ได้ ใส่คารอนได้นะครับคารอนกันเลือดไหลนะครับใส่คารอนได้แล้วก็จะเป็นฮิวสองตัวด้วยอันนี้ผมแนะนำ line up แรกนี้นะอ่ะคารอนเอามาใส่แทนได้ครับนอกจากคารอนแล้วถ้าเจอ stun เยอะๆอีวานครับอีวานนี่เพิ่มพลังป้องกันให้กับทั้งทีมทีมถึกมากนะครับแล้วก็จะกัน stun ด้วยนะครับถ้าเจอจินถ้าเจอจินแบบ stun โคตรน่ารำคาญเออนะครับผมอ่ะตัวต่อมาก็คือลูซี่นะครับลูซี่เนี่ย ลูซี่มันจะมีกัน กันติดพิษนะครับผมก็มากันเลได้นะครับผมลูซี่ก็ฮิวได้ล้างล้าง debuff ก็ได้นะครับผม นี่ฮิวอันนี้คือฮิวนะครับผมแล้วก็ขจัด buff ขจัด debuff ถ้าเจอเดทเดอเจเจอเดทก็ขจัด debuff ได้อันนี้คือลูซี่นะตัวต่อมาก็คืออ่ามีตัวหนึ่งคือโคอี้นะครับโคอี้เนี่ยโคอี้ก็ก็ล้างสถานะได้เช่นกันนะครับเก้าชิดเก้าชิดของเธอนะครับผมนี่ขจัด debuff ไม่พอเพิ่มอัตราคีเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดด้วยโคอี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่กันไฟฟ้าช็อตได้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น อ่าถ้าไม่มีคิริเอลเอาพวกนี้ลงแทนได้แน่นอนก็คือเป็นตัวตำแหน่งไม่ ไม่ fix ไม่ fix นะครับ ไม่ fix เลยตำแหน่งนี้จะลงอะไรก็ได้นะครับผม หรือถ้าเกิดอยากเพิ่มปริมาณความเสียหายแล้ว เราไม่มีคิริเอลใช่ไหมเราไม่มีคิริเอลเราเอเรียลมาแทนได้ครับเอเรียลมันจะเพิ่มความเสียหายเวท สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าเพิ่มน้อยกว่าคิริเอลแต่ผมเอาคิริเอลมาใช้เพราะว่ามัน combo กับมิลคีแล้วก็ยอนฮีนั่นเองนะครับแล้วผมทำ ซี สอง มาด้วย แล้ว skill ไอฉีดเปี้ยงของมันเนี่ยฉีดเปี้ยงฉีดเปี้ยงอีกทีนึงเนี่ยคือมันทรงประสิทธิภาพมากๆนะครับส่วนสัตว์ที่ผมใช้นะครับ พอดีผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้สุ่มสัตว์เลี้ยงของเมลคีมานะครับไอ ไอนกนั่นน่ะนะครับเอาเป็นคลีไปนะครับผมคลีเนี่ยผมผมเป็นห้าดาวนะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อัพศักยภาพเพราะว่ายังไม่หกดาวเนาะตรงนี้เพิ่มผลเข้าเป้า สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับให้เมลคีติด ติด ซี ซี ติดพวกโควิดติด stun นะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดก็คือเพิ่มให้กับยอนฮีกับเมลคีนะครับอันนี้ผมใช้คลีนะจริงๆใช้โน้ตได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ใช้คลีดีกว่านะผมลองมาแล้วนะครับผมใช้โน้ตมันแค่เพิ่มความเสียหายเวทใช่ป่ะมันไอไอคลีเนี่ยมันเพิ่มสองอย่างไงมันเพิ่มสองอย่างแต่ถ้าเกิดใครมีใครมีสัตว์ที่เป็นไอ้นกนกสีสีเขียวของไอ้เมลคีอ่ะเอามาใช้ได้นะมันชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ เออนะครับผม อ่ะต่อไปดูการ การใช้ skill นะการใช้ skill ผมตั้งอย่างนี้เลยครับ จองหนึ่งล่างล่างเมลคีบนเมลคีแล้วก็ ulti ยอนฮีนอกนั้นก็ปล่อย auto เลยครับเดี๋ยวเลือดน้อยยอนไอลีน่ามันฮิวให้เองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมันทำ ซี ซี ให้เองครับคิริเอล skill นี้นะ skill นี้ทำ ซี ซี ได้นะ ทำอัมพาตได้นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่อะคิริเอลอะถ้าทำจุดอ่อนด้วยมันจะไปตีตัวเลือดน้อยสุดอะแล้วก็มันจะได้ skill นี้ซ้ำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากกดมือนะครับผมตัวตายเกิดปุ๊บก็กด กดพายุทรายละอุของวาเนซ่าเพื่อลบ buff ของตายเกิดนะครับผมตัวนั้นก็จะตุยไปเช่นแทโอเป็นต้นเนาะเออนะครับอันนี้คือทีมแรกนะทีมเวทนะครับผมผมเล่นทีมนี้เลยทีมเดียวด้วยนะครับไม่เล่นอย่างอื่นเลยต่อไปทีมกายภาพครับเป็นทีมที่ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเหมือนกันไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ แต่ว่าสัตว์ผมค่อนข้างที่จะสุดไปหน่อยนั่นก็คืออีลินอีลินเป็นตัวแรกที่ผมทำหกดาวได้แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดมาเลยเพราะมันไม่มีตัวอื่นให้ผมทำเลยครับผมก็เลยเพิ่มศักยภาพให้มันสี่แถวไปเลยนะครับผมเอาอีลินมานะครับสำหรับทีมกายภาพเนาะถ้าเกิดไม่มีอีลินนะครับอีลินยังสี่ดาวอยู่ห้า ห้าดาวใช้ได้นะแต่ถ้าเกิดจะเป็นสี่ดาวอยู่เอาพวก เอาพวกอ่าเฟิงน้อยมาก็ได้นะครับเฟิงน้อยเฟิงน้อยก็ได้หรือไม่ก็โครอานะครับผมตรงนี้นะครับแต่แนะนำว่าอีลินอีลินดีสุดละแน่นอนครับ damage กายภาพที่หลักๆเลยก็เป็นใครใครเนี่ยใคร ซี สอง เล่นได้ ซี หก นี่ดีมาก ซี หก นี่พยายามทำอัตราคีให้ได้เจ็ดสิบสามเนาะนะครับผมแล้วก็ความเสียหายคีของผมมีจุดอ่อนด้วยนะครับจุดอ่อนผมเอาไป พี วี พี ด้วยไม่ใช่อะไรนะครับผมพลังโจมตีกายภาพเยอะๆนะครับผมอัพ skill มาให้หมดนะครับผม อัพ skill มาให้หมดเลยเซตที่ผมใช้จะเป็นเซตไฮด้านะนะครับผมเป็นเซตผู้ล้างแค้น นะครับผมตรงนี้ ก็ ทำให้ได้ status ประมาณนี้ แล้วจะผ่านง่ายผ่านชิวนะครับผม แล้วก็ตัวต่อมาครับเอลิเซียนี่ อ่าเรียกว่า ใช้พอมันมาเนี่ยมันขี้โกงเลย ใครมันตี โอ อี สี่เป้ายังไงก็โดน เออ นะครับผม โอเค อ่ะ เอลิเซียเนี่ย เอลิเซียมันขี้โกงเขาผมอัพ skill มาหมดเลยแล้วก็ ซี สอง ด้วยนะครับ ถามว่าไม่ต้องอัพ skill เลยได้ไหมก็ได้ครับ ไม่ต้อง ซี สอง ก็ได้ครับ แต่ผมทำนี้มาเพื่อไป พี วี พี เฉยๆนะครับผม บอกเลยว่าเอลิเซียการมาของเอลิเซียทำให้ไถด่านง่ายขึ้นมากๆ จริงๆ เรียกว่าบังคับมีเลยก็ได้นะว่าเอลิเซียไปได้ทุกคอนเทนต์เหมือนใครเลยครับ ทีมกายภาพนี้ทรงพลังมากๆตอนนี้นะครับ พยายามทำอ่าเขามีคนถามว่าถ้าเอลิเซียทำ ทำเซตอะไรดีที่สุด ผมมองว่าเป็นเซตนี้นะครับผม เซตผู้ปรับสมดุลเพราะว่ามันจะต้านทาน มันจะคุ้มกันการเคลื่อนไหวก็คือกัน ซี ซี หนึ่ง turn นะครับผมแล้วก็ได้ต้านทานผลด้วยนะครับ แล้วก็ status หลักจะเป็นพลังโจมตีทั้งหมดกับความเร็ว แล้วก็พวกเข้าเป้าอะไรพวกนี้นะครับผม พยายามทำเข้าเป้ากับต้านทานผลให้ได้เยอะๆเพราะว่าแล้วก็ความเร็วด้วยตัวเองจะได้เปิดก่อนเนาะนะครับผมตัวเองจะได้เปิดก่อน อันนี้ผมเอาไป พี วี พี ด้วย ก็เลยได้เล่นเซตนี้นะครับผม คือข้อดีของเอลิเซียเนี่ยคือ passive ของเขาเมื่อใช้ skill อะ เมื่อใช้ skill ขจัด debuff สอง สอง debuff กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งกับ skill สองนะ แล้วก็มัน เปิดด้วย skill สองก่อนเนี่ย มันจะมีอัตราพลาดเป้า ซึ่งทำให้ศัตรูโจมตีเราไม่โดนด้วยนะครับ คือมันดีมากๆ เปิดด้วยเอลิเซียก่อนยังไงทีมกายภาพไถด่านได้ดีแน่นอนนะครับผม ส่วนแสงแห่งสวรรค์ก็ทำใบได้นะครับผมทำใบ ทำใบแล้วก็ เอ่อค่อนข้างดีตรงที่ถ้าสมมุติว่าใช้ skill นี้ไปแล้วไง ลด turn buff ด้วยอันอันนี้จะบอกว่าไอ้ลด turn buff เนี่ยทำให้ ไอ้ไอ้พวกตายเกิดก็ไปหวันเหมือนกันนะครับนี่นี่จึงเป็นเหตุผลที่ต้องมีเอลิเซียเนาะเออแล้วก็ถ้าเกิดไม่มี skill แล้วอยากล้างอยากล้างซีซีให้เพื่อนก็กดใช้ใบได้แล้วใบใบฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผม อ่ะตัวต่อมาครับไพลไม่มีไพลใช้ตัวอื่นได้นะครับ ใช้ ใช้อย่างอื่นไปเลย ตัวพวกตัวการซีซีอะไรที่ผมพูดมาครับอีวานโคลอี้คารอนอะไรพวกเนี้ยเออนะครับผมอันนี้ผมเป็นไพลผมอวยไพลนะครับไพลความเร็วก็พลังโจมตีเยอะๆแล้วก็อัพทุก skill ผมผมนะครับผมไม่มีอะไรมาก ขอแค่พลังโจมตีกายภาพเยอะๆแค่นั้นพอสำหรับไพลเนาะไม่มีอะไรครับ แค่เอามา buff ครับ อ่ะไพลไพลข้อดีของมันคือเนี่ยกายภาพเบาบางนะครับ เพิ่มความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ทีมกายภาพถ้ามีใครได้ไอ้ถ้ามีไพลได้จะดีมาก ตัวต่อมาบังคับมีเลยครับคังุระ <laughs> เรียกว่าสามเซียนสามเซียนแห่งทีมกายภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นใครคังุระ แล้วก็ต้องเป็นตัวดาบอีกตัวหนึ่งซึ่ง ซึ่งต้องมีต้องมีตัวดาบอีกตัวหนึ่งไม่ว่าเอมิเลียก็ได้นะเอมิเลียก็ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวอะไรก็ได้ขอให้เป็นตัวดาบอะนะครับ ต้องมีนะครับคังุระนี่เคสบังคับเลยครับ ว่าต้องมีอันนี้ผมอัพ skill มาหมดเพราะว่าผมไป พี วี พี เนาะจริงๆไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ ซี ศูนย์ ก็เล่นได้นะครับแล้วก็เน้นเป็นที่หมอผีเพราะว่าจะได้งูติดบ่อยๆนะครับผมแต่ผมหลังๆผมเริ่มไม่ใช้งูแล้วเพราะว่ามีเอลิเซียมานะครับพอมีเอลิเซียมาผมเริ่มไม่ใช้งูแล้วนะครับผมตัวต่อมาครับจูลีครับจูลีนี่ก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับเอาตัวพวกกันซีซีอะไรพวกนี้มาลงแทนก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกจูลีเนี่ยข้อดีของมันคือตีขนาบครับ ตีขนาบอันนี้ไปลงทีมเวทก็ได้นะจูลีอะจูลีไปลงทีมเวทก็ได้นะครับตีขนาบอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันจะไล่ตีไล่ตีเนี่ยมันมีผมผมใส่ประดับซีซีด้วยก็คืออ่ามอบอัมพาตให้มันก็มอนก็ติดอัมพาตได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรนอกจากพลังโจมตีเวทแล้วก็อัตราคีแล้วก็ความเสียหายคีนะสำหรับจูลีนะครับอันนี้คือทีมไถ่ด่านผมทั้งหมดนะครับผมส่วนการ set skill นะครับเอาเอลิเซียเปิดบนก่อน แล้วก็ไข่ล่างบนแค่นี้นะครับถ่ายได้แน่นอนนะครับสัตว์เลี้ยงบอกไปแล้วอีลินเนาะ จัดทีมให้ใครได้พลังโจมตีสูงสุดเนาะนะครับอันนี้ผมถ่ายมาถึง ยี่สิบขีดสามสิบ แต่ตอนนี้ในแชทบอกว่า ในแชท ในแชทไลฟ์บอกว่า สิบห้าขีดสามสิบ ยากสุด มาดูกันว่าผมใช้ทีมนี้จะผ่านได้หรือเปล่า มาดูกัน อ่ะมาดูกลยุทธ์ก่อนเราต้องดูเช็คกลยุทธ์นะครับ ว่าว่ามันกัน มันมันกันมันกันพวก damage กายภาพในกัน damage อะไรหรือเปล่านะ อันนี้คุ้มกันเป็นใบนะครับเพราะฉะนั้นใช้ใบกับทีมนี้ไม่ได้เนาะ นะครับผม อ่ารู้สึกทีมนี้อ่ะเรากันจริงๆเอาเอาเอาอีวานไปได้นะเพราะว่าต้องกันจินนะครับผมอาจจะไม่ผ่านก็ได้เพราะว่าผมเล่น auto อ่ะคือถ้าเกิดมันไม่ผ่านผมก็แค่กดรีถูกปะเออแต่ถ้าเกิดทุกคนอยากผ่านเร็วมันต้องเอาตัวแก้ทางมาเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนไม้หนึ่งนะครับผมว่าทรงมันจะประมาณไหนแต่ถ้าเกิดไม่ติด stun เลยรีไปเลยนะ ถ้าไม่ติด stun เลยรีไปเลยนะ เออสิบหกขีดสามสิบยากกว่าแต่ในผลโหวตบอกว่าสิบห้าขีดสามสิบนะ อ่ะ stun แค่ตัวเดียวนะครับอันนี้มันมีพรางตาสองตัวเพราะฉะนั้น stun มันจะติดยากอันนี้จินยัดมามันจะติด stun เห็นปะ อันนี้ยากแล้วของเรายากแล้วคือถ้าไม่ผ่านก็กดรีไปรีไปเรื่อยๆจนกว่าจะ stun สามตัวหน้าได้เนี่ยเราก็จะผ่านง่ายนะครับ อันนี้ก็จะยากยากแล้วนะครับผมอันนี้ไม่มีคารอนด้วยเห็นปะเมลคีตายไปเลย นะครับอันนี้ถ้าเกิดเรามีอีวานกับคารอนมันก็จะผ่านง่ายขึ้นนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนอันนี้ผมถ่ายให้ดูเฉยๆ อย่างอันนี้ผมกดรีเลยแน่นอนนะครับผม ถ้าเกิดแบบผมทำงานอยู่อ่ะผมเห็นจอแบบนี้ผมกดรีเลย เอาจนกว่าเมลคีมันจะ stun สามตัวหน้าได้แล้วมันจะจบครับ อ่า โอเคอันนี้ติดตัวเดียวเห็นไหมเออ แล้วติดตัวเดียวก็รอรอโดน stun ครับปึ๊บไปเรียบร้อยฮะอันนี้ยังถือว่าติด stun น้อยนะ อืม ส่วนทีมกายภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้าเกิดมีตัว มีตัวอย่างที่ผมบอกอะ ได้แน่นอน เฮ้ยแต่อันนี้รู้สึกว่าต้องเป็นทีมกายภาพมาอันแรกนะ เออ อันนี้น่าจะต้องเป็นทีมกายภาพมาอันแรก มันต้องสลับกันครับบางทีต้องดูต้องดูด้วย อืม เดี๋ยวลองสลับดู อ่าใช้อันนี้ กึ๊บ อันนี้ใช้อันนี้อ่ะถ้าเกิดใครไม่เออถ้าใครไม่มี ตัวที่ผมบอกว่าใช้ยูชินก็ได้นะยูชินก็โกงนะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ใช้ยูชิน ใช้เป็นอ่าลีน่านะครับเพราะว่าต้องเอามาฮิวด้วยไม่งั้นยืนไม่ไหวนะครับยูชินก็ดีทำซีซีได้นะครับเดี๋ยวผมใช้ใช้ลีน่าตอนนี้ ลีน่ามันเอามายืนเฉยๆมันตีธรรมดามันโอเคไง มันมันฮิวด้วยนะครับผม เนี่ยแหละหลายๆคนก็อยากรู้กันว่าใช้ทีมอะไรถ่ายด้าน มาจัดให้ดูแล้วครับฝากกดไลค์กันด้วยนะ ตรงนี้
ล่าสีขาว
อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเจอพังตาเยอะๆนะครับ ถ้าเราเจอพังตาเอ้ยอันนี้รู้สึกผมลืมเซตไว้ เออไม่เป็นไรอันนี้ไม่ติดงู ถ้าเจอพังตาเยอะเอาเอาทีมไม่ต้องซีซีมาก็ได้เอาทีมกายภาพมาดีกว่านะครับ
บทเพลงแห่งการรักษา
ตรงนี้อ่ะเขาฮิวไป จัดไป จริงๆอ่ะถ้าทีมเนี้ยจะผ่านง่ายเลยนะสิบห้าขีดสามสิบนะเฮ้ยสิบเก้าขีดสามสิบมาเฉยเลยว่ะสิบห้าขีดสามสิบนะง่ายสุดนะเอาอีวานคารอนมานะครับผมอีวานคารอนมาผ่านเลยครับอีวานคารอนมาผ่านเลยจริงๆเพราะอีวานมันกันเลือดไหลส่วนคาไอ้ <laughs> ไม่ใช่คารอนมันกันเลือดไหลอีวานมันกัน stun นะครับไม่โดน stun จินจบเลยแล้วก็ลุ้นให้ซีซีไปติดเยอะๆแค่นั้นพอนะครับผมส่วนทีมนี้มันมันทีมแกภาพมันค่อนข้างที่จะง่ายอยู่แล้วนะ
เลือดของฉัน
เนี่ยโอ้โหถ้าเกิดถ้าเกิด skill นี้ก็ยากแล้ว <laughs> ถ้า skill นี้ก็ยากแล้วเออ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า bot มันจะทำยังไงต่อ เออ bot มันจะทำไงต่อไหนดูดิ ไหนดูสิ
สิ้นดี
โอเค ปิดตายเกิดเหรอเออ ไม่มีไอไม่มีภัยไทโอได้ครับใช่ครับผมลืมบอกไปไทโอได้ไทโอมีเร่ง turn buff ทำให้ผู้ตายเกิดไปหวันได้เร็วด้วยนะครับ อ่า ผมเคยเห็นใครใส่เซตตีบอสไฮด้านใน พี วี พี ในหอมีผล ยังไงครับ ก็ตีเพิ่มความเสียหายไงเพิ่มเพิ่มความเสียหายก็ผมก็ใส่อยู่นะผมก็ใส่อยู่นะครับ เออตูม เรียบร้อย อันนี้คือแบบแบบอย่างง่ายนะ เออแต่ใครตายจังหวะนี้ อันนี้ต้องลุ้นละว่าจะไหวหรือเปล่า อืมโอเค ไหวหรือเปล่าฮะ ปกติผม auto นี่ผ่านตลอดนะ <laughs> อันนี้ไม่น่าไหวอันนี้ไม่น่าไหว รีไปเรื่อยๆเอาจริงๆแต่ผมแต่ผมผมรีรีบ่อยนะครับผมรีจนกว่าจะผ่านแหละนะครับ
ความยุติ
จริงๆไม่ต้องหินนะเออจริงๆมันเป็นเอลิเซียต่อเปิดก่อน
มาถึงแล้ว
ตีไปเรื่อยๆนะครับ ไฮด้าใส่ยัน พี วี พี ลงหอได้หมดเลยใช่ครับใช่ครับ ไฮด้าใส่ได้หมดเลยครับไปได้ทุกคอนเทนต์เลยครับไฮด้า ตึม นี่มันจะมีติดตีติดรามาพาด้วยนะสำหรับจูลี่ผม
เริ่มการตัดสินคดี
เออ แล้วผมก็รีบ่อยนะรีบ่อยแต่ว่าเอาจริงๆเอ่อถ้าถ่ายด่านจริงๆอ่ะผ่านชิวเลยฮะ ผ่านชิวฮะบอกเลย อันนี้มาติดเลือดลงเลือดไหลนะเอลิเซียล้างดิล้าง buff ดิเออ ผมกดมือให้ดูแล้วล่ะ <laughs> ล้าง debuff ล้าง debuff ต้องล้าง debuff รัวๆโอเคสวยครับ มาต่อยมา โอเคใครไปหวันใครไปหวันรีเลยก็ได้นะครับ
ชื่นชม
ส่วนใหญ่แล้วใครไปหวันคือรีเลย แต่จริงๆไม่ต้องงูคางงูระก่อนนะอันเนี้ยยิงยัดไปก่อนเลยก็ได้นะแล้วค่อยให้เอลิเซียล้าง แต่ตามที่ผมบอกครับยิงยิงเอลิเซียไปก่อน ให้ติดพวกพลังไอติดไอเนี่ย ติดพลาดเป้าอ่ะแล้วมอนมอนมันจะตีไม่ค่อยโดนเรานะครับผม อันนี้ผม set preset ไว้มันเป็น คางงูระงูก่อนไง เออ จูลี่ลงด่านผู้ปรับสมดุลได้ไหม ยังไงนะ ใส่ใส่ผู้ปรับสมดุลได้ครับได้ จูลี่จูลี่ใส่ใส่ได้หลายหลายอย่างครับจูลี่ จูลี่ใส่ได้หลายอย่าง
ยังห่างไกลนัก
อ่ามา กดมือให้ดู
ชื่นชม
กดกดกด auto น่าจะยากแล้ว <laughs> ตอนนั้นผ่านน่าจะฟลุก แต่ว่ามันผ่านได้จริงผ่านได้จริงอันนี้ผมกล้ายืนยันเลยครับว่าผมใช้ทีมนี้แหละในการผ่านทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนตัวอะไรเลยครับ ผมไม่เปลี่ยนตัวอะไรเลย แบบว่าผ่านแบบเรื่อยๆเลย โอ้แต่ตัวข้างหลังมันไม่โดน damage เลยวะ นะดูซิใช้ skill อะไรต่อ auto โอเค แต่ที่แน่ๆคือ ทีมสองเราเราพลาดได้แน่นอน บอกเลยว่าทีมสองเราพลาดได้ โอ้นี่มันกันกันกัน damage เยอะจัด มา
ตลกสิ้นดี
อ่ะใครใครกดซะหน่อยอ่ะ ตึบ ปึ้ม บึ้ม โอเคเหลือตัวเดียวครับ ชาลับมา ตายหมด
รักษาไม่มีวันกลับ
แบบ
ขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย
ตายไหมเนี่ย ตายยัง
ขอให้
ตายเรียบร้อยเราตาย <laughs> อ่ะแต่เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับผมแต่ทีมทีมจริงๆมันถ่ายได้ถ่ายได้เห็นป่ะเมื่อกี้จะผ่านอยู่แล้วส่วนทีมสองเอาคารอนกับอ่าคารอนกับอีวานไปลงผ่านครับผมเคยอยู่นะครับผมนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ